หากคุณเป็นแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและไม่ต้องการพลาดเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
พบกับอัปเดตใหม่สุดแข็งแกร่ง Legendary Number นักเตะระดับตำนานที่สร้างชื่อโดดเด่นเป็นที่จดจำในเบอร์เสื้อนั้นๆ เฉพาะที่ FIFA Online 4 โหลดแล้วไปลุยกันได้เลย NHK หมวกกันน็อกมาตรฐานระดับโลก รับรองจากสหพันธ์จักรยานยนต์ระหว่างประเทศ การันตีด้วยนักแข่ง MotoGP เรมี่การ์เนอร์เลือกใช้ มาพร้อมความปลอดภัยขั้นสูง ตอบสนองทุกการเดินทางของคุณ สั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างครับเซอร์เจมส์คันทรีคลับเขาใหญ่ โรงแรมคุณภาพสัมมนาจัดเลี้ยงจัดงานมงคล ศูนย์ฝึกซ้อมกีฬาพร้อมสุดยอดสนามกอล์ฟครบในที่เดียว สนใจติดต่อ 036343200 หรือคลิกลิงก์ด้านล่างเพื่อรับโปรโมชั่นพิเศษได้เลยครับ สวัสดีครับพบกับอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดงแมนยูแต่ทำได้ตามจ็อบในการบุกไปเยือนเชอร์ริฟทีมจากมอลโดวาเก็บชัยชนะมาฝากแฟนๆด้วยสกอร์แบบสบายๆ 2-0 ขอบคุณพลพรรคผีแดงที่อยู่ร่วมเชียร์ด้วยกันเมื่อคืนในไลฟ์ครับและขอบคุณสมาชิกใหม่ที่เข้ามารับชมช่องของเราหากชื่นชอบฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับก่อนเข้าเนื้อหาขอให้ทุกท่านเฮงๆรับโชคในการลุ้นสลากกินแบ่งวันนี้ครับเอริก เทนฮากใช้นักเตะชุดที่โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมมาก่อนหน้านี้ไม่มีการพักตัว จัดเต็มเพราะต้องการ 3 คะแนนสำคัญในยูโรปาลีกนัดที่ 2 ครับราฟาเอล วารานกับลิซานโด มาร์ติเนสคุมแผงเกมรับปั้นเกมโดยคริสเตียน เอริกเซนและบรูโน่ แฟร์นันเดส 3 ตัวบนเป็นอันโตนี่ จารอน ซานโชและคริสเตียโน่ โรนัลโด รูปเกมอาจจะไม่ได้สนุกเข้มข้นมากนักเมื่อเทียบกับพรีเมียร์ลีกเพราะความห่างของลีกมอลโดวากับปีศาจแดงยังมีช่องว่างอยู่ กว่ายูไนเต็ดจะปรับจูนจนทุกอย่างลงล็อกและได้โอกาสเข้าทำสวยๆต้องใช้เวลาเกือบ15 นาทีเกมจึงจะเริ่มเสถียรขึ้น ลิซานโด มาร์ติเนสและราฟาเอล วารานมีส่วนกับการเซตเกมและคุมจังหวะช้าเร็ว มีหลายช็อตมากที่มาร์ติเนสให้สัญญาณเพื่อนชี้มือชี้ไม้คอยบอกว่าให้จ่ายไปทางไหนหรือเก็บบอลไว้กับตัวก่อนอีกทั้งยังนิ่งและเยือกเย็นไม่ลนลานเวลาโดนบีบ pressing ครับให้บอลจากแดนหลังได้อย่างแม่นยำทั้งสั้นและยาวรวมทั้งบอล key pass จ่ายขึ้นหน้าไปเลยที่เป็นการเข้าทำจากแดนหลังก็มีให้เห็นเหมือนกันเป็นการยกระดับในเกมรับของยูไนเต็ดอย่างแท้จริงในซีซั่นนี้ ราฟาเอล วารานก็ต้องได้รับคำชื่นชมเหมือนกันปกติแล้วทุกคนจะพยายามหาจุดผิดพลาดเพื่อแนะนำให้นักเตะพัฒนายกระดับขึ้นแต่กับกองหลังแชมป์โลกผมมองไม่เห็นจุดอ่อนหรือข้อผิดพลาดของเขาในเกมนี้เลยอาจจะไม่ได้ลีลาดุดันอะไรแต่ก็เต็มเปี่ยมไปด้วยความแน่นอนถ้าเป็นรสชาติอาหารก็ไม่ได้จัดจ้านเผ็ดจี๊ดแซ่บถึงใจแต่กลมกล่อมลงตัวละมุนกินได้เรื่อยๆไม่มีเบื่อลูกโด่งวารานเก็บกินได้ทุกจังหวะสอดซ้อนตำแหน่งของมิดฟิลด์และแบ็คขวาอย่างดาโลได้เป็นอย่างดีบางจังหวะยังพาบอลลากขึ้นหน้ามากลางสนามด้วยณตอนนี้คู่เซนเตอร์ลิซันโดกับราฟาเอลใช้แบบนี้ยาวๆครับถ้านำขาดค่อยเปลี่ยนมาพักเพื่อรักษาความสดเอาไว้ แบ็คขวาเดียโก้ดาโลทำได้ตาม job ของตัวเองกับคุณภาพที่เขามี เรายังไม่สามารถเอาดาโลไปเปรียบกับแบ็คระดับท็อปของลีกหลายคนได้ เพราะเขายังต้องพัฒนาต่อ แต่เราได้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นตามขั้นตอน มันอาจจะไม่ใช่กราฟที่พุ่งทะยานอย่างก้าวกระโดดครับ แต่เป็นกราฟที่ค่อยๆดีขึ้นทีละนิดทีละนิด ได้เห็นบอล cross ที่เปิดเข้าเท้าหรือเข้าหัวเพื่อนมากขึ้น มีบอล cut back ตบคืนหลัง แม้จะมีเปิดเสาแรกไปเสา3บ้าง แต่ก็ไม่บ่อยเหมือนแต่ก่อนแล้วครับ ได้เห็นแค่นี้ก็รู้สึกว่าน่าให้กำลังใจกับสิ่งที่เทนฮากค่อยๆติวเข้มรายบุคคล การเชื่อมกับอันโตนี่ยังมีจังหวะที่ไม่ลงล็อกอยู่ ซึ่งต้องใช้เวลา แต่ก็อยู่ในภาพรวมที่ใช้ได้ อีกทั้งบางครั้งดาโลก็ต้องขยับมายืนเป็น invert fullback ด้านในอีกคนหนึ่งด้วย จังหวะพาบอลทะลุขึ้นหน้ายังเป็นจุดเด่นของเขาเหมือนเดิม ส่วนแบ็กซ้ายไทเรลมาเลเซียกับจังหวะเติมเกมเข้าขากับจารอนซานโชและคริสเตียเอริกเซนได้ดีขึ้นเรื่อยๆ และเชื่อว่าจะดีขึ้นกว่านี้อีก มีจังหวะ overlap ทะลุขึ้นไปถึงสุดเส้น ลุมกินโต๊ะเล่นเป็นสามเหลี่ยมบ้าง แต่ครึ่งหลังมีช็อตที่เขาจ่ายพลาดไป 2 ครั้งครับ ซึ่งต้องเล่นให้ละเอียดกว่านี้ในเกมต่อไป เพราะมีโอกาสจะโดนลงโทษถ้าเจอทีมที่แข็งๆ ช่วงที่ขยับมาเล่นแบ็คขวาจำเป็นแทนดาโล แม้จะเล่นเท้าซ้ายเป็นหลัก แต่ก็ไม่ได้มีข้อผิดพลาดอะไร แถมยังพาบอลทะลุขึ้นหน้าได้หน 2 หนด้วย มิดฟิลด์คู่กลางสกอตแมคโทมิเน่แม้จะได้เล่นครึ่งเดียว แต่ก็โชว์การย่างบอลสวยๆหลายครั้ง ดวลกับนักเตะทีมเจ้าถิ่นแบบถึงตัว เปลี่ยนจากรับเป็นรุกรวดเร็ว เพิ่มพลังในแดนกลางในครึ่งแรก ส่วนคนที่ลงมาแทนเขาอย่างคาเซมิโร่ก็ทำได้ดีไม่แพ้กัน ยืนต่ำคอย support คริสเตียเอริกเซนอีกทีจังหวะไหนต้องตัดฟาวล์เลือกทำทันทีครับ ไม่ให้ทีมเสียเปรียบ จังหวะไหน delay เกมได้ก็ทำ หรือจังหวะไหนชิงบอลแรกได้เลยก็ตัดหน้าคู่แข่งเข้าหาบอลทันที เขาเป็นมิดฟิลด์ตัวรับสไตล์ที่แฟนๆตามหามานานแสนนาน ช็อตที่ประทับใจที่สุดคือช่วงต้นครึ่งหลังเพื่อนเสียบอลไปแล้ว แต่พี่คาเซมา cover ไปได้ แม้จะเกือบโดนแย่งแต่ประสบการณ์และเหลี่ยมบอลของเขาก็เรียกฟาวล์มาได้แบบสบายๆ คริสเตียเอริกเซนฟอร์มยังยอดเยี่ยมเหมือนเดิม สม่ำเสมออยู่ในมาตรฐานระดับสูง ให้บอลง่ายๆ จ่ายบอลฉลาดเทคนิคเหลือร้ายครับ จังหวะแอสซิสต์ให้ซานโชก็ทำได้เนียนตา หลอกทั้งกองกลางและกองหลังของเชอร์ริฟหลุดเป็นแผง ฟอร์มแบบนี้ขอให้ไม่อ่อนล้าและเจ็บจากทีมชาติมา เนื่องจากเป็นช่วงต้นฤดูกาลที่ต้องโกยแต้ม และเขาสำคัญจริงๆกับแผงแดนกลางของยูไนเต็ดตอนนี้ครับสำหรับผู้เล่นเกมรุก 3 คนอันโตนี่หวือหวาใช้ได้ แม้จะไม่ได้เผ็ดร้อนสไตล์ต้มยำกุ้งน้ำข้น แต่ก็เป็นต้มยำแห้งใส่น้ำคลุกคลิก กินเพลินๆแก้ง่วงในช่วงดึก จังหวะคลึงบอลแล้วสร้างประโยชน์มีให้เห็นเรื่อยๆ ช็อตเชื่อมกับพี่โด ช็อตวิ่งทำทาง ช็อตตัดเข้าใน ตามสไตล์ปีกสมัยใหม่ ผมเชื่อว่าเทนฮากน่าจะกลับไปทำการบ้านในการจูนกันระหว่างปีกและแบ็คก็คือดาโลกับอันโตนี่มากขึ้น รวมถึงกองกลางและกองหน้าคนอื่นๆด้วยจาดอนซานโชกับประตู 1-0 ที่นิ่งและเยือกเย็นทำให้รู้สึก feeling คล้ายๆประตูที่ยิงใส่ลิเวอร์พูลอาจจะไม่เหมือนทีเดียวครับแต่อารมณ์เป็นทำนองนั้น เช็ดเสาเข้าไปอย่างสวยงามด้วยความที่กองหลังของเชอร์รี่ไม่ได้แข็งมากอยู่แล้วและการประสานงานทางซ้ายมีทั้งเอริกเซนและมาลาเซีย บอลแทงทะลุจากมาร์ติเนสก็ด้วยรวมไปถึงบรูโน่ที่ไปทั่วสนามก็ยิ่งทำให้เกมรุกดูต่อเนื่องมากขึ้นในจังหวะขึงเกมได้ประตูในช็อตที่ต้องทำให้ได้และก็ทำได้จริงๆแม้จะมีช็อตที่เคาะไปเคาะมาเก็บบอลอยู่บ้างหลังจากดอนซานโชยิงประตูขึ้นนำให้ทีมเจ้าตัวถอดสนับแข้งออกมาครับและชูขึ้นไปที่กล้องข้างสนามซึ่งสนับแข้งนี้เป็นของแฟนบอลเด็กผีตัวยงรายหนึ่งที่เคยไปดักรอเจ้าตัวอยู่ที่สนามซ้อมเพื่อขอลายเซ็นจดอนตอบแทนแฟนบอลตัวน้อยด้วยประตูนี้ส่วนบรูโน่ แฟร์นันเดสนั้นผมยืนยันเหมือนเดิมว่าพอมีเอริกเซนเข้ามาช่วยก็เติมเต็มซึ่งกันและกันครับบรูโน่ให้บอลง่ายขึ้นภาษากายดีกว่าปลายฤดูกาลก่อนช็อตที่จ่ายแนวลึกมาให้ดาโลแล้วเรียกจุดโทษได้ก็เป็นพี่โน่ที่ยกข้างกองหลังมาให้ต้องรอดูเกมที่เข้มข้นและใส่เต็มกว่านี้ครับน่าจะได้เห็นพลังของกัปตันบรูโน่มากขึ้นไปอีกส่วนคริสเตียโน่ โรนัลโด้ที่แฟนๆยังให้กำลังใจเหมือนเดิมแต่ต้องยอมรับว่าแกเสียบอลบ่อยอยู่เหมือนกัน passion ความมุ่งมั่นพี่โดยังเต็มเปี่ยมแต่บางครั้งกำลังขาก็ไม่ได้ไปตามหนังใจคิดผมว่าพี่โดคงรู้ตัวเองเหมือนกับที่เราเห็นครับและก็เข้าใจว่าถ้ามาคัส แรชฟอร์ดกับอองโตนี่แม็กเซลฟิตพวกเขาทั้งคู่อาจจะได้ลงก่อน กับประตูจุดโทษนั้นโรนัลโดซัดได้คมกริบยิงตรงกลางถ้าเลือกยิงไปที่มุมที่ยิงบ่อยๆคือทางซ้ายของตัวเองทางขวาของโกอาจจะโดนเซฟได้เพราะผู้รักษาประตูอย่างโควาลนั้นทำการบ้านมาครับคริสเตียโน่ โรนัลโดทำประตูแรกในซีซั่นนี้ได้แล้วหวังว่าความฟิตของเขาจะดีขึ้นแม้ร่างกายอาจจะไม่เหมือนเดิมแต่ passion และหัวใจยังแข็งแกร่งแฟนๆก็พร้อมสนับสนุนต่อไป ประตูที่ทำได้ในเกมนี้เป็นประตูที่ 699 ในอาชีพค้าแข้งรวมทุกสโมสรกำลังลุ้นประตูที่ 700 แบบเข้มๆแถมยังเป็นประตูแรกในยูโรปาลีกของเจ้าตัวอีกด้วยเอริก เทนฮากเผยหลังเกมว่าผมค่อนข้างพอใจมากกับฟอร์มของจาดอนซานโชเขาทำได้ดีเขาสามารถพัฒนาตัวเองได้อีกเยอะเพราะเป็นนักเตะที่มีทักษะยอดเยี่ยมในการสร้างสรรค์เกมรุกกับบูโน่เขามักจะเอาตัวเองไปอยู่ในพื้นที่ที่ทำประตูได้เสมอประเด็นเรื่องของทีมชาติที่เขาไม่ติดในทีมล่าสุดนั้นผมไม่สามารถตอบได้มันขึ้นอยู่กับกุนซือของทีมชาติอังกฤษ แต่ที่แน่ๆนักเตะของผมกำลังพัฒนาต่อเนื่องพวกเขาเริ่มต้นได้ดีรวมถึงมาคัส แรชฟอร์ดก็เช่นเดียวกันส่วนเรื่องการสลับทาเรลมาเลเซียมาเล่นแบ็คขวาในช่วงท้ายผมต้องการทดลองอะไรบางอย่างซึ่งบางทีมันอาจจะเป็นผลดีที่นักเตะได้ลองอะไรใหม่ๆที่ต่างออกไป นั่นเป็นสิ่งที่ผมต้องการทำในซีซั่นนี้ อีกคนที่เทนฮากกล่าวถึงคือคริสเตียโน่ โรนัลโด้ครับ เขาต้องการทำประตู หลายต่อหลายครั้งที่มีโอกาสในบริเวณกรอบเขตโทษ เขาพยายามยิงประตูเพื่อให้ทีมได้มากที่สุด ผมรู้สึกมีความสุขที่ทุกคนต่างสนับสนุนเขา และแน่นอนว่าจุดโทษเขายิงได้เฉียบขาด ถ้าเขาฟิตมากเท่าไหร่ก็จะสร้างอันตรายให้คู่แข่งได้ จบเกมนัดที่ 2 ของรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม E ครับแมนยูไนเต็ดอยู่อันดับ 2 ของตารางมี 3 คะแนนจาก 2 นัด อันดับ 1 คือเรอัลโซซิดัดที่มี 6 คะแนนเต็มจาก 2 นัดแรก เกมต่อไปปีศาจแดงจะบุกไปเยือนโอโมเนียนิโคเซียที่ไซปรัสวันที่ 6 ตุลาคม ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามเนื้อหาจากพวกเราครับผนึกกำลังเชียร์ปีศาจแดงแบบเข้มข้นเคียงข้างกันต่อไป ถ้าคุณเป็นคนที่หลงใหลและคลั่งไคล้แมนยูไนเต็ดทั้งตัวและหัวใจ เราคือครอบครัวเดียวกัน ผมอ๋องแมนยูสู้ตาย สวัสดีครับ ร่วมให้กำลังใจปีศาจแดงไปพร้อมๆกัน และหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับแมนยูสู้ตาย หากชื่นชอบวิดีโอของเรารบกวนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับแมนยูสู้ตายสนับสนุนโดยแคนดิดคาเฟ่ร้านคาเฟ่สุดพิเศษสำหรับทุกคน อร่อยถูกใจทุกเมนูในราคามิตรภาพ ใกล้สนามบินจังหวัดขอนแก่น โทร 089 944 6836